สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมือกล้อง
สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
สวัสดีอีหลาหรือ FC อีหลา
สวัสดี FC
ทั้งสอง
อีหลา
<laughs>
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
สวัสดีค่ะ
รวมไปถึงสวัสดี FC อีหลาสาวน้ำยืนเพชรบ้านแพงโอ้บ่แม่น
โอ้ยอีหลาว่าซั่น เดี๋ยวก็สิเอิ้นยายอะนะ
<laughs> รวมไปถึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนั่นล่ะนะคะ
สวัสดี FC ดีเจสาวน้ำยืน
จ้ะ ทุกท่านนั่นล่ะเนาะที่ติดตามกัน
ไม่ว่าจะ ติดตามทาง YouTube
ค่ะ
หรือ Facebook Fanpage
ค่ะ
ว่า
จ้ะ
คือหล่อๆเป็นพิเศษนะมื้อนี้
เอาย่องเจ้าของก็เป็นมา โอ้ยคนเฮาย่องเจ้าของก็เป็นพี่น้องเอ้ยบ่มีไผย่องให้เราเด้อจะเป็นคักหลายนะคะ
<laughs>
หนึ่งฤดูกาลผ่านไปกับอีหลาอุ๋งอิ๋ง
เป็นจังใดสาวน้ำยืน
หนึ่งฤดูกาลผ่านไปถือว่าถึงจะบ่เต็มฤดูปานใดเนาะแต่ว่าก็ถือว่าเอาหนึ่งฤดูกาลซะเนาะ
แม่น
หนึ่งฤดูกาลผ่านไปเดี๋ยวเนี่ยเตรียมโชว์ใหม่เตรียมเปิดวงแล้ว 23 กันยายนนี้ 2566 เปิดวงใหม่อลังการงานสร้างตั้งแต่เว้นๆเลยพี่น้องเอ้ย
ก็
4-5 โมงแลงนี่พี่น้องให้ฮอดสนามกีฬาบ้านแพงเนาะโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามไปเบิงไปออนซ่อนน้ำเพิ่นแต่ย้อนกลับไปว่าตานี่หนึ่งฤดูกาลพัฒนาการอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาจะว่าจังใดมือกลอง
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งฤดูกาลซะเนาะ
ค่ะ
เพราะเขามากับมกราคม
ค่ะ
จนปิดวง
แม่น
จนสิเปิดใหม่นะครับคือจบฤดูกาลเก่าเนาะ
แล้วก็มา มี มินิคอนเสิร์ตมีเสดิร์ดแบนด์มีรับเชิญจังซี่เนาะเอาเจ้าเบิ่งพัฒนาการอีหลาอุ๋งอิ๋งเบิ่งกับคนคนหนึ่ง
แม่น จริงๆข้อยนี่สิถามเจ้าเพราะว่าเจ้าบ่ได้ไปถ่ายคลิปลูกสาวนี่ห่วยบ่แม่นเกือบเดือนบ่แม่นบ่
ฮะ แม่นก็นำกันนี่แหละนำกันว่าซั่นเนาะเอาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงอีหลาอุ๋งอิ๋งจากมือมาหลังฮ้านจนฮอดมือสุดท้ายที่เฮาไปเบิ่ง
นั่นล่ะ มื้อที่งานห้วยทับทัน
มือล่าสุดบ่แม่นมือสุดท้ายมือล่าสุดขออนุญาตเว้าใหม่
ที่ห้วยทับทันเนาะ
<laughs> ล่าสุดที่เฮาไปคือห้วยทับทัน
บ้านจานแสนชัย
แม่น
แล้วก็
ค่ะ
อุ้ยจักสิหาจักสิสรรคำใดมาเว้า
เป็นหยัง ค่ะ
เรื่องราวของการพัฒนา
จ้ะ
ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง
จากเฮาเห็นหน้าเวทีเนาะก็คือเฮาได้เห็นว่าแต่ละงานแต่ละช่วงอีหล่าขึ้นโชว์ขึ้นหยังมีจุดผิดพลาดหม้องใดมีอิหยังที่ในความรู้สึกของเฮาว่าเฮาอยากให้อีหล่าเติมเต็มหม้องใดจั่งซี้นะจากแรกๆมาจนฮอดมื้ออยู่ห้วยทับทันล่าสุด
แม่น คือมาด้วยความเป็นบ้านๆมาด้วยน้ำเสียงของเจ้าของที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลย
แม่น แม่น
แล้วก็พลังที่สุดยอด
ค่ะที่พี่
โตเท่าหยังก็พ่อโจเพิ่นว่า
โตทอแมงมี แต่ว่าเสียงท่อช้าง
นั่นล่ะ <chuckles> อุ๋งอิ๋งมาด้วย
ตัวโทแม งมีแต่ว่าเสียงท่อช้างว่าซั่น
2-3อย่างนี่ล่ะแรกๆเนาะ
มาโดยประมาณนี้ปัตตานี
ความฮักความสงสารด้วยความน่าฮักความสงสารนะครับแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
เรื่องการเว้าการจาเป็นจั่งใดแหน่
เออ แม่น
จากแรกๆถาม
แรกๆก็ บ่ค่อยเว้าปานใดถามคำถาม10คำ
คำตอบคำ
ตอบครึ่งคำจั่งซี้ <laughs> นี่บนเวทีเดะเออ
ถาม10คำตอบครึ่งคำ บนเวที
เออหน้าเวทีคือการแสดงนั่นนะ
ค่ะแต่ว่าหลุดออกมาแต่ละคำก็ได้เฮกัน
อืม <laughs>
ฮักฮักฮักหลาน้อยๆแต่ฮัก
เออ <chuckles>
โดนๆ
เออ
ฝากเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในกระถาง
อันนั้นเริ่มมากลางๆค่อนท้ายๆแล้ว
นั่นเริ่มพัฒนาการเรื่องเว้าเรื่องจาแต่หลุดออกมาแต่ละเทื่อก็คือคำเหมือนหลุดแซว
แม่นแม่น แม่น อืม
เหมือนหลุดแซวแม่นบ่หลุดแซวพ่อโจแหน่
หลุดมาคำใดนี่พ่อๆแม่ๆ
ก็ได้เฮ
FC นี่บู๊ย
ได้เฮว่าซั่นเถาะ
ไปเบิ่งในกลุ่มบ้านฮักแต่ละกลุ่มพู้นน้ำตาสิไหลแหน่ใจสิหลุดสิขาดแหน่ <laughs> เออ
ได้เอาไปเว้าได้เอาไปเป็นข่าวได้เอาไปเฮได้เอาไปฮาได้ป๊าดคำลูกสาวข้อยจั่งซี้แม่นบ่พี่น้องบัดตานี้ล่าสุดที่เราเห็นพี่น้อง
<chuckles> อืม ที่เห็นนี่คือ
อีหล่าเว้าเป็นขึ้น
แม่น
เว้าเป็นขึ้นเป็นแซว
ชัดถ้อยชัดคำขึ้น
แม่นเป็นมั่นใจเดะค่ะพี่น้อง
อืม แม่น
คือเป็นมั่นใจในการเว้าการจากล้าเล่น
แม่นกล้าเล่น
บ่ได้เล่นจนเกินไป
ที่เห็นนี่ก็คือถ้าขึ้นสะเดิดแบนอีหล่าสิเป็นอีกฉีกๆออกมา ให้เป็นตาฮักนะให้กล้าแสดงออกมั่นใจว่าซั่นซะ
จะต่างกัน จะต่างกัน คือเป็นความมั่นใจแล้วก็เป็นความที่แบบ
เออ กล้าเว้ากล้าเล่นเออ
เล่นบ่แม่นเล่น
บ่เกิน
บ่ได้เล่นเกินน่ะค่ะพี่น้องคือเล่นพอดีพองาม
แม่น อืม
เล่นพอดีพองามแล้วก็กล้าเล่นกล้า
แม่น
entertain ใช้คำว่า entertain ดีกว่า
กล้า entertain แม่นกล้า entertain
entertain ใน
เออ
เราเบิ่งแล้วเราก็ตาฮักเราก็ว่าตาฮัก
กล้าเล่นกับคนในวงกล้าเล่นกับ
เล่นกับ ผู้มาเบิ่ง
ผู้มาเบิ่งผู้ชม FC
FC แม่น
นี่
ก็กล้าที่จะเล่นแต่ว่าก็บ่ได้เกินไปพี่น้องอยู่ในขอบเขตที่อยู่ในความเป็นตาฮัก
<coughs> อืม
แต่ว่าในเนี่ยนี่ก็คือพัฒนาการที่เราเห็นมีความรู้สึกว่า อุ๊ยเร็วนะ เร็วนะ
เร็ว
เร็วก็อาจจะได้เป็นด้วยว่าออกงาน
เร็วแล้วก็เก่ง ประสบการณ์
ประสบการณ์ชั่วโมงบิน
สร้างสมประสบการณ์ คือคนออกงานแทบซุมื้อนะสาวน้ำยืน
แม่น
เออ
ก็จะเห็นชั่วโมงบินของอีหล่าขึ้นพัฒนาการที่ก้าวขึ้นมาเรื่อยๆ
แม่น แต่ว่ายังอยู่ในแบบคอนเซปต์เจ้าของอยู่นะ
นะคะ แม่น
ยังน่าฮักคือเก่า
ยังน่าฮักอยู่
ลงเวทีมาก็ยังตาลุโตนคือเก่า
คือ
เออ
นางจะรู้ตัวน่ะว่าต้องเฮ็ดส่ำใดพอดีจั่งซี้แม่นบ่แบบว่าเราอยู่เทิงเวทีเนี่ยถ้าอยู่ใกล้พ่อเนี่ย
อืม อืม
จะมีความรู้สึกว่านางมั่นใจแรง
มั่นใจแรง <chuckles> กล้าเล่นกล้าเว้ากล้าหยอกพ่อ
นางมั่นใจก็คือจะมีผลมาจากพ่อโจเพิ่นนำพ่อโจเป็นคนพา
<chuckles> มีอิทธิพลหลายเติบอยู่แม่น
เฮ็ด
อืม
พา entertain น่ะ
ทั้งความมั่นใจเรื่องของความคิด
นางก็จะรู้ว่านางควรจะเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้
แม่น <coughs> แล้ว
จ้ะ
อีกอย่างที่ ถือว่ามันต้องพัฒนาตามวัยตามอายุ ตามโต
ค่ะ คือหยัง
ของแต่ละคนนั่นก็คือ
คือหยัง คือหยัง
<coughs> เสียง
<chuckles> เสียง ผ่านเสียงแตกสาวได้ช่วงหนึ่งนั่นแม่นบ่ หล้าก็ยอมรับเห็นบ่ ยามเพิ่นเว้ามา เพิ่นก็ หล้าก็ยอมรับว่าช่วงนั้น เสียงเพิ่นกำลังแตกเป็นสาว แล้วรู้สึกเสียงล่าสุดนี่จะเป็นแบบออกเสียงหวานพี่น้อง
ใสๆ หวานๆมีใสหวานแต่บ่ทันนิ่งเด้นี่พี่น้อง
ออกเสียงหวานใสๆ คือถ้าคนบ่ได้อันนี้ก็ว่าม่วนอย่างเดียว แบบว่าเว้าถึงม่วนน่ะม่วนแม่นบ่
นี่กำลังจุดเริ่มต้นเด้ของความใสความหวานขึ้น
แต่เราสังเกตหลายกว่านั้น เรามีความรู้สึกว่าเสียงอีหล่าเป็นใสๆแล้วออกหวานๆออกปนหวานๆซึ่งพัฒนาการจากอายุนั่นล่ะพี่น้องจากอายุนั่นล่ะนะคะ ช่วงหนึ่งก็ว่าแบบเสียงแตก
มาตอนมาใหม่ๆตอนมาใหม่ๆก็คือ
ก็เป็น
พลังหลาย
แม่น
ออกจากปอดออกจากคออย่างเดียวเลย
คือใส่เบิดมีอะนะเนาะ
นะ แม่นแต่ก็เป็นเสียงเจ้าของเด้
<chuckles> บัดตานี้รู้จักแบบรู้จักเขาเอิ้นว่ารู้จักหลบรู้จักหลีกแม่นบ่
คือ อีกหน่อยเห็นนักร้องเก่งๆลางคนบ่เขาอ้าปากนิดเดียว
อา แม่น อืม
เสียงมันบ่ได้ออกจากริมฝีปากเสียงมันออกมาจากข้างในน่ะนะอีหล่ากำลังสิเป็นแนวนั้น
อีหล่าเก่ง อีหล่ากำลัง
ค่อยเบิ่ง
จะอยู่จุดที่อยู่นิ่งเนาะอยู่นิ่งแล้วก็จะแปลงเจ้าของเท่านั้นเดะบัดตานี้ก็เล่นแข่งกัน
ยังคงมีความ <coughs> แหบๆยังคงมีความทุ้มๆนิดๆพลังเสียงหลายๆ
ค่ะ จ้ะ
แต่มันจะใสขึ้นพี่น้องจะหวานขึ้น
จะหวานขึ้นพี่น้อง
มันเป็นโดยธรรมชาติที่ฟังหน้าเวทีมื้อนั้นนะ
<chuckles> คือเรายืนเบิ่งนี่เราจะรู้เนาะ
เออ
เราไปเบิ่งหน้าเวทีหลายๆคนว่าโอ๊ยข้อยอยากเบิ่งหน้าเวทีคือเจ้าเด้ว่า
แม่น
นี่ล่ะพี่น้องเป็นเหตุผลว่าเอ๊ะเวลาไปยืนเบิ่งลางเทื่อยืนฟังแบบยืนเพลินไปเลยก็มีเดะเพราะว่าไปสังเกตน่ะนะไปสังเกตการณ์ว่าเออเราเห็นพัฒนาการอีหล่าเราก็ยืนฟังเพลินๆไปเลยแบบนี้นะแต่ว่าสิ่งที่เห็นน่ะก็คือเห็นเสียงเขาเปลี่ยนแบบมีออกหวานแต่ยังคงแบบซ่อนความแหบอยู่นั่นล่ะแต่ว่าหั้นหวาน
ใสๆหวานๆเริ่มมีขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับ
ใสหวานขึ้นด้วยความเป็นสาวอีหลีพี่น้อง
คือกำลังแตกพอแตกมาปุ๊บนี่มันจะบ่ทันคงที่เด้สาวน้ำยืน
อา แม่นยังมีอีกอยู่ค่ะยังได้อีกอยู่
ลองเบิ่งฤดูกาลนี้แล้วกันติดตามเบิ่งแล้วกัน
โอ๊ยฤดูกาลนี้สิเห็นความสิเห็นเสน่ห์ของอุ๋งอิ๋งที่เพิ่มหลายขึ้นแรงในความคิดเราเดะพี่น้อง
แล้วพลังบ่เบิดแหม
หรือพี่น้องคิดว่าจั่งใดเท่าที่พี่น้องฟังจากคลิปต่างๆที่ได้ติดตามนะคะแต่ว่าเราไปยืนฟังหน้าเวทีเราเห็นพัฒนาการหลายๆอย่างที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งที่
ผู้นี้ แบบก้าวกระโดด
แบบก้าวกระโดดแล้วก็เห็นเสน่ห์ในหั้นเห็นเสน่ห์ในหั้นแล้วก็ในน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปบ่แม่นว่าบ่ดีเดะพี่น้องคือเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วก็เห็นความหวานของเสียงเพิ่มขึ้นพี่น้องค่ะความหวานต่างจากเสียงเด็กน้อยเว้าง่ายๆซะเนาะ
แม่นก้าวกระโดดเลย
คือม่วนแบบเด็กน้อยกับม่วนแบบหวานที่ปนความเป็นสาวขึ้นมา เดี๋ยวพี่น้องสังเกตดีๆเด้อค่ะ ฤดูกาลนี้พี่น้องสิเห็นหยังที่แตกต่าง มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ คือว่าเนาะ คนเฮาเนาะ ในเมื่ออายุก็เพิ่มขึ้น แม่นบ่ พัฒนาการก็ต้องเพิ่มขึ้น แล้วก็ชั่วโมงบินเริ่มหลายขึ้น เหมือนไปออกรายการทีวีนั่นล่ะพี่น้องค่ะ แรกๆ เฮาก็จะเห็นอีหล่าแบบนิ่งๆ เกร็ง แม่นบ่ เป็นเกร็ง เป็นเขิน เป็นหลายๆ อย่าง แต่พอมาเทปหลังๆ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง
นี่
พี่น้องจะเห็นเสน่ห์ของนาง
คำเว้าแบบหลุดออกมาแบบลางเทื่อนี่ อันหยอก
เห็นเสน่ห์
พี่ พี่ชี่ พี่ซี่วะ พี่ซี่แม่นบ่
ซี่ศิวัตร
เออ ว่าสิป้อนอิหยังก็ป้อน
อันในหมอลำไอดอลเนาะ นี่ก็
สิป้อนข้าวเพิ่นบ่
หนูไม่กิน
<laughs> แบบจิกนำเด้อ
คันน้ำเสียงเธอแบบว่า เพราะสิมีอย่างอีกหลายอย่างให้เฮาเซอร์ไพรส์แฮงพี่น้องค่ะ สาวน้ำยืนคิดว่าได้ นี่คือความคิดเห็นเด้อ หนึ่งฤดูกาลที่เฮาตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นจากที่แบบเฮาเห็นจนฮอดล่าสุดว่าซั่นเถาะเนาะ เห็นอีหยังแน่หั้นแน่
มันเป็นความภูมิใจพี่น้องเอามาเว้าสู่ฟังเนาะ
จ้ะ แล้วพี่น้องเห็นหยังแน่ อ้าว เห็นพัฒนาการทางใดแน่ หรือในส่วนใดที่พี่น้องคิดว่าต้องเติมต้องอีหยังน่าจะมีจั่งซี้ คือติเพื่อก่อเนี่ยบ่เป็นหยังพี่น้อง แต่ถ้าด่านี่ โอ้ยเนาะ
คอมเมนต์มารัวๆ เลย เอ้า เห็นหยังแน่ พัฒนาการ
โอ้ยเนาะ ว่าซั่น
หนึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนที่จะเปิดฤดูกาลแสดงใหม่
เปลี่ยน นะครับ เปลี่ยนจากโอ้ยเนาะ เป็นโอละนอซะ
ลองเบิ่งพลัง
มันจั่งสิม่วน
FC ที่ฮักอีหล่า
จ้ะ
คอมเมนต์มาเบิ่ง เห็นหยังเห็นคือผมบ่
จ้ะ
เห็น
เห็นอีหยังแน่ เออ หนึ่งฤดูกาล
ไปถ่ายคลิปมาให้เบิ่ง หรือผู้ใดไปเบิ่งหน้าเวทีนี่ เห็นหยังแน่น่ะนะ
ในตัวความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หนึ่งฤดูกาลที่จะก้าวสู่ฤดูกาลหน้าเนาะ เดี๋ยวจั่งคุยกันในคลิปอื่นๆ ต่อไป ขอบคุณนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ